สวัสดีครับแอดมินและพี่ๆทีมงานเล่าเรื่องผีทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง ผมชื่อเก่งครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในครอบครัวของผมเองครับ คือครอบครัวของผมนั้น มีกันอยู่ห้าคน มีพ่อ แม่ พี่สาวสองคน แล้วก็ผม ครอบครัวของผมมีที่ดินอยู่ติดกับภูเขาลูกหนึ่ง เป็นที่ดินเชิงเขาที่ใช้ปลูกผักปลูกผลไม้มาตั้งแต่สมัยตายายแล้ว ที่ดินตรงนี้ยายได้ให้แม่ไว้ทำกินต่อมา ซึ่งพ่อกับแม่ก็ได้ถากถางเพิ่มเติมเพื่อปลูกผักปลูกต้นไม้ ขยายให้เต็มพื้นที่มากขึ้น แม่เล่าให้ฟังว่าที่ดินตรงนี้ แม่เคยอยู่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ เมื่อก่อนจะมีบ้านไม้หลังใหญ่อยู่หลังหนึ่งที่เป็นบ้านของตากับยาย และที่ดินโดยรอบบ้านก็กลายเป็นพื้นที่ทำกินมาตลอดชีวิตของตากับยาย เมื่อตากับยายตายจากไปหมด แม่ที่เป็นน้องคนสุดท้อง ก็ได้รับบ้านไม้หลังใหญ่และที่ดินทั้งหมดเป็นมรดก พอแม่แต่งงานกับพ่อ พ่อก็ชวนให้ออกไปสร้างบ้านในหมู่บ้าน เพราะบ้านและที่ดินที่แม่อยู่นั้น มันอยู่ห่างไกลจากบ้านของชาวบ้าน พ่อบอกว่าอยากให้ลูกๆได้อยู่ใกล้กับโรงเรียนในหมู่บ้าน เมื่อพ่อชักชวนแม่ก็เห็นด้วย เลยรื้อบ้านของตากับยายออกแล้วนำไม้ไปสร้างบ้านในที่ดินที่ซื้อไว้ในหมู่บ้าน แต่ก็ไปดูแลสวนผลไม้ และปลูกผักตรงที่ดินเชิงเขาอยู่เหมือนเดิม พ่อของผมเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครครับ และไม่ค่อยจะเชื่ออะไรง่ายๆ โดยเฉพาะเรื่องเจ้าที่ผีสาง พ่อเป็นคนไม่กลัวผีเลย แถมยังท้าทายผีสางอยู่บ่อยๆ จนแม่ต้องคอยห้ามปรามอยู่ตลอด แม่บอกว่าที่ดินที่ตากับยายสร้างบ้านไว้นั้น รวมทั้งที่ดินที่ใช้ทำเป็นสวนผลไม้เล็กๆ เป็นที่ดินที่ติดกับภูเขา เป็นไหล่เขาที่คนโบราณเขาเชื่อกัน ว่าถ้าอยากอยู่อย่างสุขสบายและราบรื่น ก็ต้องทำพิธีไหว้เจ้าที่ในทุกๆปี และที่ผ่านมา ตากับยายก็ไหว้เจ้าที่ปีละสองครั้ง โดยไหว้ช่วงปีใหม่ครั้งหนึ่ง และพอกลางปีก็ไหว้อีกครั้งหนึ่ง แม่ก็ยืนยันว่าตากับยายที่ไหว้เจ้าที่มาตลอด ก็อยู่อาศัยอย่างราบรื่นและสุขสบายดีเรื่อยมา พอตากับยายจากไป แม่ก็ไหว้เจ้าที่เหมือนกับที่ตากับยายเคยทำ แต่พอรื้อบ้านออก แม่ก็ไหว้เจ้าที่แค่เพียงปีละครั้ง ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ และครอบครัวของผมก็มีความสุขดี จนกระทั่งผ่านไปนานหลายปี และในปีหนึ่งที่ผลไม้เคยออกดอกออกผล ก็ไม่ออกเหมือนเดิม ทั้งที่พ่อกับแม่ก็ดูแลเอาใจใส่อย่างดี เหมือนกับที่ผ่านมา แถมผักหญ้าที่ปลูกไว้ก็เหี่ยวแห้ง มีแมลงกินตายคาต้น ทั้งที่พ่อกับแม่ก็ประคบประหงมเป็นอย่างดีเช่นกัน พ่อกับแม่รู้สึกงงมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไร เพราะดูแลเป็นอย่างดี ทั้งใส่ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ บำรุงต้นผัก คอยดูแลในทุกๆวัน และทำแบบนี้เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา การแห้งแล้งของดินฟ้าอากาศก็ไม่มี พวกแมลงหรือศัตรูพืชก็ไม่เคยมีมาก่อน พ่อกับแม่รู้สึกงุนงงเพราะหาคำตอบไม่ได้ แถมพืชผลก็เสียหายไม่ได้ราคา จนสุดท้ายแล้ว พ่อก็โทษเจ้าที่ครับ จะใครล่ะ ก็เจ้าที่ไง ทำแบบนี้กับลูกหลานได้ยังไง และแม่ก็เริ่มคล้อยตามพ่อ ว่าเจ้าที่ต้องไม่พอใจอะไรสักอย่างอย่างแน่นอน เหตุการณ์นี้ถึงได้เกิดขึ้น แม่เลยรีบจัดเตรียมของไหว้เจ้าที่ และปรึกษาพ่อว่าจะกลับมาไหว้เจ้าที่ปีละสองครั้ง เหมือนอย่างที่ตากับยายเคยทำ แต่พ่อนั้นโมโหมาก เพราะคิดว่าการไหว้เจ้าที่ปีละครั้ง มันก็เกินพอแล้ว พ่อต่อว่าเจ้าที่ว่าโลภมาก อยากกินของที่ลูกหลานนำไปไหว้ และสั่งแม่ว่าไม่ต้องไหว้เจ้าที่อีกต่อไปแล้ว ไหว้ไปก็เท่านั้น หยุดเลย ไม่ต้องไหว้แล้ว ในตอนแรกแม่ก็ไม่ยอมครับ และอยากจะไหว้เจ้าที่ปีละสองครั้ง แต่พ่อบอกว่าไม่ต้องทำแล้ว แม่เห็นว่าพ่อโกรธเจ้าที่มาก เลยต่อรองขอไหว้เจ้าที่ปีละครั้งก็ได้ แต่พ่อก็ไม่ยอมอยู่ดี พ่อให้คำขาดว่าแม่ พี่สาว และผม ห้ามไปไหว้เจ้าที่ที่สวนอีกต่อไป พวกเราจึงไม่ได้ไปไหว้เจ้าที่กันอีกเลย จนเวลาผ่านไปหนึ่งปีได้ พืชผักในสวนก็ยืนต้นตาย ทั้งที่พ่อกับแม่ก็คอยดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าจะปลูกพืชผักอะไรก็ไม่ได้ผล แม่เลยบอกพ่อว่าที่เป็นแบบนี้ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ไหว้เจ้าที่นั่นเอง เจ้าที่บ้าบออะไร พอไม่ได้ดั่งใจก็ให้โทษลูกหลาน เป็นเจ้าที่ที่ไม่ได้เรื่องเลย แม่เล่าให้ฟังว่าแม่ยืนคุยกับพ่อในสวนผลไม้ พอพ่อพูดจบ จู่ๆก็มีก้อนหินขนาดพอดีมือปลิวมาถูกหัวพ่อ เหมือนมีใครจับก้อนหินนั้นขว้างมา และทิศทางที่หินถูกขว้างมานั้น คือบนเนินเขาที่สูงขึ้นไปเล็กน้อย ซึ่งเป็นที่ที่ทำพิธีวางสิ่งของถวายเจ้าที่ พ่อถูกก้อนหินขว้างใส่หัว โดยที่ไม่รู้ว่าใครขว้างมาจนทำให้พ่อหัวแตกเลยครับ แม่ดุพ่อว่าเพราะปากพ่อเป็นแบบนี้นี่แหละ เลยทำให้เจ้าที่ไม่พอใจ ขว้างก้อนหินมาใส่หัว ถึงแม้พ่อจะเจ็บหัว แต่ก็หัวเราะออกมาด้วยความตลก และด่าแม่ว่าไร้สาระ ก้อนหินอาจจะหล่นมาจากตรงไหนก็ได้ ในวันนั้น แม่เชื่อเหลือเกินครับ ว่าพ่อถูกเจ้าที่เล่นงานเข้าให้แล้ว แม่จึงพยายามบอกพ่อว่าให้ไหว้เจ้าที่แต่พ่อก็ไม่สนใจ พอวันต่อมา พ่อกับแม่ได้ไปถางหญ้าที่สวนอีก แต่เมื่อไปถึง พ่อกลับมองไม่เห็นพวกจอบเสียมและเครื่องมือต่างๆที่ไว้ใช้ทำสวนในจุดที่วางเครื่องมือไว้ ไม่มีเครื่องมือแม้แต่อันเดียวเลยครับ พ่อตกใจมากและคิดว่าคงมีหัวขโมยเข้ามาในสวน แต่พ่อก็ต้องแปลกใจ เพราะจุดที่วางเครื่องมือนั้น อยู่ไม่ไกลจากกอกล้วยหอม และมีกล้วยหอมใกล้สุกอยู่เครือหนึ่งซึ่งเห็นได้อย่างชัดๆถ้าเป็นขโมยจริงๆกล้วยหอมเครือนั้นจะต้องไม่เหลืออยู่อย่างแน่นอน พ่อเดินไปดูสวนอีกด้านหนึ่ง และตะโกนบอกแม่ ว่าจอบเสียมเครื่องไม้เครื่องมือหายไปหมดแล้ว แม่ก็ตกใจและรีบเดินมาดู พอแม่ไปถึง แม่ตะโกนบอกพ่อว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วเหรอ จะมาล้อเล่นอะไรกันเรื่องจอบเสียมหาย เพราะเครื่องมือทุกอย่างยังวางอยู่ครบ พ่อเลยรีบวิ่งมาดูและแปลกใจมาก พ่อบอกว่าเมื่อกี้มองไม่เห็นจริงๆเจ้าที่บังตาละสิ แม่พูดจบก็เดินออกไป ส่วนพ่อก็ได้แต่ยืนอึ้งและไม่คิดว่าตัวเองจะตาฝาด เพราะก่อนหน้านี้แกไม่เห็นเครื่องมือสักอันเลยจริงๆแต่พอแม่มาดูกลับเห็นว่าเครื่องมือต่างๆวางอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง วันนี้พ่อถากถางหญ้าในสวนไปอย่างเงียบๆจนผ่านไปสักพัก พ่อก็เห็นเหมือนคนกำลังเดินขึ้นไปบนเนินเขา พ่อเห็นไม่ชัดมากเพราะมีต้นกล้วยบังอยู่ และคิดว่าแม่คงเดินขึ้นไปเก็บพริกที่ปลูกไว้ แต่พอหันกลับมาก็เห็นแม่นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ตะแคร่ พ่อเลยรีบหันไปมองบนเนินเขาอีกครั้ง และเห็นเป็นเงาคน เดินผ่านต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ไปแบบแวบๆพ่อที่ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางเลยเริ่มรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกับแม่ พอตกบ่ายหลังจากที่กินข้าวกันแล้ว พ่อก็เอนหลังนอนพักบนตะแคร่ ในช่วงที่กำลังจะเคลิ้มหลับอยู่นั้น จู่ๆก็มีน้ำสาดมาที่พ่อจนพ่อเปียกปอนไปหมด และตกใจตื่น พ่อโมโหนึกว่าแม่ตักน้ำมาสาด และแม่ที่รีบวิ่งมาดูเพราะพ่อส่งเสียงเอะอะโวยวาย ก็บอกว่าไม่ได้ตักน้ำมาสาดพ่อเลย รังควานกูจังนะไอ้เจ้าที่ พ่อเริ่มรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่ยอมรับว่าเป็นเจ้าที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากที่ทำงานในสวนเสร็จแล้ว พ่อบอกกับแม่ว่าจะขึ้นไปตีผึ้งบนภูเขา ซึ่งแม่ก็ไม่ได้ห้ามปรามอะไร เพราะพ่อเคยขึ้นไปตีผึ้งอยู่บ่อยๆ แม่ได้แต่นั่งคอยพ่ออยู่ในสวน ส่วนพ่อได้เดินขึ้นเนินเขาไป และเดินขึ้นภูเขาสูงไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่เดินขึ้นภูเขานั้น พ่อบอกว่าบรรยากาศบนภูเขา มันไม่เหมือนกับวันก่อนๆที่พ่อเคยเดินขึ้นไป วันนั้นบรรยากาศรอบตัวมันดูไม่ปกติ ไม่มีเสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อยให้ได้ยินเลย บรรยากาศของป่าเขามันเงียบจนน่าแปลกใจ แต่พ่อก็ไม่คิดอะไรมาก และเดินไปที่ต้นไม้ที่ได้ขึ้นไปสำรวจเมื่อวันก่อน ซึ่งเห็นว่ามีผึ้งทำรังอยู่ แต่พ่อกลับเดินไปไม่ถึงต้นไม้ต้นนั้นสักที พ่อบอกว่าพ่อได้เดินวนเวียนไปมาอยู่แบบนั้น จนกระทั่งเกือบเย็น และเริ่มโมโหกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไอ้เจ้าที่ เล่นกูอีกแล้วนะ จะหาเรื่องกันไปถึงไหน พ่อพูดยังไม่ทันจะขาดคำ อยู่ๆก็มีอะไรบางอย่างปลิวมาโดนเบ้าตา พ่อก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด และทรุดตัวนั่งอยู่ตรงนั้น ส่วนแม่ที่นั่งรออยู่ในสวน เห็นว่าเวลาใกล้จะเย็นแล้ว แต่พ่อก็ยังไม่ลงมาสักที แม่เลยเดินขึ้นไปตามครับ แต่เดินตามหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอพ่อ ทั้งที่พ่อเองก็เห็นแม่เดินวนไปมาอยู่ใกล้ๆตัวพ่อตั้งหลายรอบ แต่แม่กลับไม่เห็นว่าพ่อนั่งพิงต้นไม้อยู่ แม่ตะโกนเรียกชื่อพ่อ แต่พ่อก็ไม่ตอบกลับ ด้วยความร้อนใจ แม่เลยรีบกลับมาที่บ้าน และพาผมกับญาติๆขึ้นไปตามหาพ่อบนภูเขา คืนนั้น ทั้งแม่ ผม และญาติๆได้เดินตามหาพ่อกันจนดึกดื่น แต่ก็ยังหาไม่พบ สุดท้ายแม่ก็แนะนำให้ญาติคนหนึ่งทำพิธีไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หลังจากที่ทำพิธีเปิดป่าเสร็จได้ไม่นาน ทุกคนก็ได้ยินเสียงพ่อร้องเรียก เมื่อกรูกันเข้าไปดู ก็เห็นว่าพ่อนอนหมดเรี่ยวแรงอยู่ใต้ต้นไม้ ที่ทั้งแม่และพวกผมเดินผ่านไปผ่านมาตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว พ่อต่อว่าแม่และต่อว่าทุกคนที่มองไม่เห็นแก ปล่อยให้แกนอนหิวข้าวอยู่จนแทบจะหมดแรง แม่บอกกับพ่อว่าไม่เห็นพ่อนอนอยู่ตรงนั้นจริงๆ และผมกับญาติๆก็ยืนยันว่าเราเองก็ไม่เห็นพ่อเหมือนกันด้วย ใต้ต้นไม้ตรงนั้นที่เราเดินผ่านกันไปรอบแล้วรอบเล่า มันมีแต่ความว่างเปล่า พ่อบอกว่าแกส่งเสียงร้องเรียกทุกคนจนคอแหบแห้งไปหมด แต่ก็ไม่มีใครสนใจแก พอจะลุกขึ้นเดินออกไป ก็เหมือนมีอะไรสักอย่างมายึดตัวไว้ ทำให้ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แถมยังเจ็บตาอีก เพราะเหมือนมีใครยิงหนังสติ๊กที่มีก้อนหินเล็กๆมาโดนเปลือกตา สภาพของพ่อดูสะบักสะบอมมาก ญาติญาติจึงได้ช่วยกันประคองพ่อลงจากภูเขา และพ่อที่หมดเรี่ยวแรงอยู่ก็ยังไม่วายต่อว่าเจ้าที่เจ้าทางอีก หยุดเถอะนะ เพราะเจ้าที่ท่านยอมเปิดป่าเปิดตาพวกเราก็เลยหาเจอรู้เอาไว้ด้วย พอแม่เอ็ดเขาให้ พ่อก็เลยหยุดพูด เราทั้งหมดได้พาพ่อกลับมาที่บ้าน แต่พอมาถึงก็ต้องแปลกใจกันอีกเพราะมีชาวบ้านมาอยู่กันที่บ้านหลายคนเลยครับ แม่กับผมรีบเดินเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนบ้านคนหนึ่งเลยบอกว่าจู่ๆพี่สาวคนโตก็ชักตาตั้งหวีดร้องอยู่ตลอดเวลา และพอรู้ว่าแม่ได้พาญาติๆกับผมขึ้นไปตามหาพ่อบนภูเขา พวกเขาเลยเข้ามาช่วยดูแลให้ แต่อาการของพี่สาวก็ยังไม่ดีขึ้น ตอนนั้นผมเห็นแม่เครียดมากครับ ผมกับแม่และพี่อีกคนเลยช่วยกันดูแลพี่สาวกับพ่อ คืนนั้นทั้งคืนพวกเราไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลย เพราะพ่อก็ไข้ขึ้น ส่วนพี่สาวก็นอนร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะถามอะไร พี่สาวก็ไม่ยอมตอบอะไรเลย ได้แต่ส่ายหน้านอนร้องไห้อยู่อย่างนั้น วันรุ่งขึ้น ผมกับแม่ได้พาพ่อและพี่สาวไปโรงพยาบาลเพราะพ่อกับพี่สาวอาการไม่ดีขึ้น จนหลายวันผ่านไป ทั้งคู่ก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าทั้งสองคนไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเลยสุขภาพแข็งแรงดีทุกอย่าง มีแต่อาการอ่อนเพลียเพราะไม่ยอมกินข้าวกินปลา ส่วนพ่อนั้นมีอาการไข้ขึ้นเป็นบางช่วง หมอเลยให้ทั้งคู่นอนดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลไปก่อน เมื่อหมอยืนยันว่าพ่อกับพี่สาวไม่ได้มีโรคอะไร แม่ก็เลยมั่นใจ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพ่อและพี่สาวคือถูกเจ้าที่เล่นงานเข้าแน่ๆสองวันต่อมาพ่อกับพี่สาวเริ่มมีอาการดีขึ้น พวกเราเลยพาทั้งสองคนกลับบ้าน แต่ในคืนนั้น พ่อก็มีไข้ขึ้นอีกและนอนละเมออยู่ตลอดเวลา ป้าก็บอกว่ากลัวแล้วกลัวแล้วยอมทำตามแล้ว แม่จึงได้เช็ดตัวให้พ่อจนกระทั่งไข้ลดลง พอพ่อรู้สึกตัว พ่อได้บอกผมกับแม่ ว่าแกฝันเห็นคนแก่ผมขาวใส่ชุดสีขาวมาหาแก และบอกว่าเป็นเจ้าที่ตรงที่ดินของแม่ ในฝันนั้น พ่อบอกว่าคนแก่ผมขาวได้ชี้หน้าพ่อ บอกว่าอย่าลบหลู่อีกและให้ทำพิธีให้ถูกต้องด้วย พ่อจึงนั่งทบทวนคำพูดของคนแก่ในฝันแบบงงๆท่านคงมาบอกให้เราไหว้เจ้าที่เหมือนเดิมนั่นแหละ แม่ถามพ่อว่าจะให้ไหว้เจ้าที่ไหม พ่อก็ตอบออกมาอย่างไม่ลังเลว่าให้ไหว้เลย ทำสองครั้งต่อปีเหมือนเดิม แม่เลยรีบจัดการเตรียมข้าวของทุกอย่าง อีกสามวันต่อมา แม่ก็ได้ทำพิธีไหว้เจ้าที่ครับ หลังจากไหว้เจ้าที่เสร็จแล้ว ทั้งพ่อและพี่สาวก็หายดี ร่างกายแข็งแรงเหมือนกับที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้พ่อไม่กล้าท้าทายและลบหลู่เจ้าที่อีกเลย และหลังจากที่ไหว้เจ้าที่เสร็จไม่นานนัก สวนผลไม้ที่ต้นไม้ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ไม่ออกดอกออกผล ต้นไม้บางต้นก็เหี่ยวแห้งจนเกือบจะตายแล้ว จู่ๆก็ฟื้นสดชื่นแตกยอดออก พืชผักที่ปลูกไว้ก็กลับมาเขียวงามจนน่าแปลกใจ และปีต่อมา ผลไม้ก็ออกดกจนเก็บขายแทบไม่ทัน นับตั้งแต่เห็นผลที่เกิดขึ้น การกลับมาไหว้เจ้าที่เหมือนเดิม ก็ทำให้พ่อของผมไม่เคยลบหลู่หรือท้าทายเจ้าที่อีกเลย และทำพิธีไหว้เจ้าที่ปีละสองครั้งตลอดมา